สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น LT 701 เปลี่ยนหัวได้แล้วเป็น 3 ระบบ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเราอยากเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง
เจาะยิงหลังคาธรรมดา
ถ้ายิงหลังคาต้องมีกระแทก
ตัวนี้อ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าซื้อชุดนี้ไปอ่ะมันก็จะมี3หัวแบบนี้ด้วย หรือว่าถ้าพี่ไม่อยากได้หัวเสริมพวกนี้ พี่ก็ซื้อแค่กล่องนี้ไป
อันนี้เท่าไหร่ถ้าตัวเปล่าตัวนี้ตัวแค่นี้
ถ้าตัวแค่นี้นะ 1,690 บาท
ตัวนี้คือเอาสลับใส่บล็อกหกเหลี่ยมเลยไง
ใช่ครับ แต่ว่าหัวเหลี่ยมจะต้องเป็นตูดสั้นๆแบบนี้ ถ้าเป็นดอกไขควงที่เป็น2ทางเนี่ยจะใส่ไม่ได้เลย
เข้าใจ
มันจะไม่ล็อก
แล้วไอ้ตัวฐานที่มันสามารถชาร์จแบตอ่ะตัวนั้นมีไหม
อ๋ออะแดปเตอร์มีครับผม
ตัวนี้มันต้องเอาไปเสียบกับฐานของ
ถูกต้องถูกต้องเอาไปเสียบกับแบตเตอรี่ เปิดไฟ LED ได้นะครับนี่ แล้วก็จะมีสาย Type A กับ Type C ที่ใช้ได้ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ใหม่ๆเป็น Type C กันหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
นี่ได้3หัวนี้ แล้วก็ LT 701 ที่มีระบบกระแทก แล้วก็มีอันนี้1ตัว ขออนุญาตเปิดบิลให้ก่อนนะครับ
ชำระเงินแล้ว ขอบคุณค่ะ
มาเดี๋ยวผมแกะเช็คของให้ก่อนนะครับ โอเค ก็ปกติดีทั้งหมดนะครับผม โอเคใช้ได้นะครับอันนี้ใบเสร็จครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงให้สักครู่
เดี๋ยวผม โอเคครับ
ขอบคุณมากนะครับติดขัดอะไรมาหาผมได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ